หน้านี่ของของแต่งไหมพี่
ตัวปลาของเซตพัน
ที่เห็นเด่นๆเลยนะครับโช้ค นะครับว่าลงไปถึงไหนนะครับ <laughs> ช่องลมเข้าไปเป่าข้างในนะพี่เนาะ
ของ แซด แปดร้อย
โอเคนี่มีของเซตแปดร้อยนี่ล้อนี่ล้อเดิมอ๋อล้อเซตแปดร้อยทำสีเหมือนกันนะพี่
Okay.
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับ Wichay KM นะครับวันนี้จะพามารีวิวเป็น ER6N นะครับ ER6N บอกเลยว่าคันนี้นี่ ถ้าใครได้เห็นนี่โอ้ว่าสุดยอดเลยครับคันนี้เจ้าของทุ่มทุนไปแบบว่าโอ้ ใช้ได้เลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับโอเคคันนี้บอกเลยว่านี่ ดูแค่ดูแบบนี้ก็ สุดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไล่ของแต่งกันเลยว่านี่อยู่กับพี่ก็เลยพอดีพี่ขอแนะนำชื่อ
ครับชื่อพี่มิกนะครับ อยู่หาดใหญ่ บ้านอยู่หาดใหญ่
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นเฟซพี่เขาไปให้เนาะพี่นี่แล้วขึ้นเฟซพี่เขาไปให้โอเค ไล่ไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า ชิวหน้านี่ของของแต่งไหมพี่
ของ เค ทู Factory ครับ
ของ เค ทู นะครับนี่ของ เค ทู แล้วก็
กันสะบัด
กันสะบัด
กันสะบัดของ ไอ เอส วี เฮ้ยไฮโบโบ
ไอ
ไอ ซี
อืม
ขาจับตรงรุ่นนะครับ
ขาจับตรงรุ่นเลยครับนี่ครับ เฮนนี่เป็นของแต่งไหมพี่
แฮนด์เป็นแฮนด์จับโช้คของแต่งครับห้าสิบเอ็ดมิล
ห้าสิบเอ็ดมิลครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์
บอกแฮนด์จำยี่ห้อไม่ได้แล้ว <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ
โอเคปลอกแฮนด์ก็เป็นสีแดงเลยนะครับแล้วก็ปั๊ม
Okay.
ปั๊มปั๊มบนตัวปลาของเซตพันแล้วก็ประกับ คันเร่งเซตพันเลย ชุดเลย
ชุดชุดปั๊มนี่คือว่าชุดตอนนี้นี่เป็นของเซตพันเลยนะพี่นะเป็นของเซตพันเลยนะ แล้วก็โช้ค ที่เห็นเด่นๆเลยนะครับโช้ค
โช้คเอ่อของ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ
เซตเอ็กซ์
ยี่สิบ
สิบ นี่ครับ แซด เอ็กซ์ สิบ ยกมาแบบ ทั้ง
ใช่แล้วก็มาแปลงแผงคออีกทีหนึ่ง
ทั้งบ้องเลยนะพี่ อ๋อ
แปลงแผงคออีกที
ใช่ถ้าใครสนใจก็ อยากจะหาแนวทางเนาะเดี๋ยวทักไปหาพี่เขาก็ได้นะครับว่าถ้าใครสนใจอยากจะแต่งแบบแนวนี้นะ
Okay.
นี่ครับแล้วก็ปั๊ม
แล้วก็ปั๊มเอ่อปั๊มนี้เป็น เอ็ม สามสิบสอง ได้มาเป็นสีดำแต่วันนี้ทำสีใหม่
อ๋อคือให้มันเด่นขึ้นอีกนะพี่เนาะ
Okay.
แล้วก็นี้ก็เป็น
แล้วก็ดักลมคาร์บอนของ เอ่อ อะไรนั่นนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เนาะโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นสำหรับให้ลมเข้าแล้วก็เป่าปั๊มหรือว่าจานเนาะ
Okay.
ไล่มันระบายความร้อนจานเบรก
อ่าใช่ระบายความร้อนจานเบรก แล้วก็จาน
จานของ แซด เอ็กซ์ สิบ เลย
แซด เอ็กซ์ สิบ เลยโอ้โหสุดจริงครับชุดหน้านี่คือแบบยกของ แซด เอ็กซ์ สิบ มาเลยนะพี่เนาะ นี่ครับ <laughs> ยอมยอมใจพี่ก็เลยครับนี่สายสายก็เป็น
สายฮิ้วสามทางนะครับ
Okay.
นี่ครับแยกออกมาจากใต้คางนะครับจะแยกออกมาเพราะว่าปั๊มใช้ซ้ายขวานะพี่เนาะ โอเคแล้วก็กาดหม้อน้ำ
การหม้อน้ำเอออันนี้จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่าตรงรุ่นนะพี่เนาะ
ได้มาตั้งนานครับตรงรุ่นครับตรง
Okay.
ใช่กาดหม้อน้ำก็เป็นตรงรุ่นนะครับกันหรือว่าหินดีดเข้าหม้อน้ำช่วยได้ดีมากเลยครับ
รุ่น
ใช่ แล้วก็สาย
อันนี้สายหลอกสายหลอกสายหลอก
ที่เห็นเนาะ สายหลอกนะครับแต่ว่าใส่ไว้ได้ครับสวยๆเน้นสวยครับนี่แล้วก็ครอบนี้ก็เป็นคาร์บอนนะพี่
ไม่ครับเป็นแลบสติกเกอร์ครับ
แบบสติกเกอร์นะ
ไม่ไม่เน้นคาร์บอนเท่าไหร่
Okay.
อืมนี่ครับช่องลมเข้าไปเป่าข้างในนะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับ แล้วก็โช้คหลังนี่เห็น
หลังนี้เออเป็น โช้คเดิมทำสี
โช้คเดิมทำสีก็เป็นของโอดินเลยใช่ไหมพี่
โช้คเดิมทำสีโอลิน ใช่ครับ
นี่ครับโช้คเดิมนี่ว่าทำสีว่า สวยอะพี่สวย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 
Okay.
โอเคแล้วก็เป็นเกียร์โยง
เกยง อาร์ เอส วี Racing
อาร์ เอส วี Racing เนาะ
ครับตรงรุ่นเลย
ใช่ ตรงรุ่น นี่ครับเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงท่อกันเนาะอันนี้ก็เป็นของอาคาบูวิ
ไม่ก็เป็นเอ่อปลายงานไทยอันนี้
งานไทยครับอ๋อโอเค
อ่า พี อาร์ ทู
พี อาร์ ทู
แต่ว่าเอาปิดปิดหน้าเพจเป็นอาคาโปวิกแทน
โอเคโดยรวมแล้วก็ลงตัวนะพี่เนาะสำหรับรถสไตล์นี้แล้วก็ท่อออกล่างนี่คือว่า
ครับ ใช่ครับ
สุดยอดเลยผมก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะเห็นหลายคันแล้วว่าออกท่อออกมาล่างนี่คือว่าลงตัวเลยดีกว่า แล้วแต่คนชอบนะพี่เนาะ
ใช่จะตรงร้านข้างชาตินะครับ
ช่างชาติโอเคร้านช่างชาติ
Okay.
แล้วก็อันนี้ก็เป็น wrap สติกเกอร์เหมือนกันนะพี่เนาะ
และสติกเกอร์เหมือนกัน
ใช่ อาร์มเดิมๆก็จะมาแบบนี้เลยพี่
ไม่ครับเป็น arm เดิมมันจะเป็นโครงเหล็กคล้ายๆตัวโครงครับ
แบบนี้เลยครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้เป็น arm ของเวอร์ซิส
อืม
arm แปลง
มาแปลงใหม่เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็นี่เป็น Spoon แล้วก็ปั๊ม
ปั๊มอันนี้ปักข้างโลโก้ใหญ่ อ่า
อืม
ขาจับก็ตรงรุ่นเหมือนกัน
รุ่นเหมือนกันโอเคถ้าใครอยากจะใส่ก็ทักไปหาพี่เขานะว่าหาจากที่ไหนหาซื้อจากร้านไหนเนาะ แล้วก็สาย
Okay.
จานนี้จานเดิมไหมพี่
จานเป็นจานของ แซด แปดร้อย ครับเพราะว่าแปลงล้อมาล้อนี่เป็นของ แซด แปดร้อย
โอเคนี่เป็นของเซตแปดร้อยนี่ล้อนี่ล้อเดิมอ๋อล้อเซตแปดร้อยทำสีเหมือนกันนะพี่
Okay.
ทำสีครับ
ยางนี่คือน่าจะรู้นะว่าลงไปถึงไหนนะครับ
สุดนะครับสุด
น่าจะรู้นะว่าลงถึงไหนนะครับถ้าผมหมดขอบขนาดนี้นะเพื่อนๆโอเคเรามาดูฝั่งด้านซ้ายกันต่อ สเตอร์
สเตอร์เดิมครับสเตอร์เดิม
สเตอร์เดิมแล้วว่าโซ่
Okay.
โซ่ อาร์ เค โอลิน
โซ่
ห้าสองศูนย์ครับตัวนี้
เป็นสีทองนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ เป็นสีทองแล้วก็นี่ก็ wrap สติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ
สติ๊กเกอร์เหมือนกัน
ใช่ เบาะนี่มาเดิมๆแล้วแบบนี้หรือเปล่าพี่
เบอร์นี้เป็นเบาะแต่งครับจากร้าน เอ เจ Shop
เอ เจ Shop นี่ครับ ก็นิ่มดีนะพี่เนาะใช่ใช่
ใช้งานมานานมาก
นานแล้ว โอเค โอเคฝั่งนี้ก็นี่ครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ใช่ปั๊มนี่ก็ซ้ายขวาเลย อันนี้โอ้โหสุดจริงนะครับเพื่อนๆถ้าว่า ถ้าใครไม่สังเกตนี่คือว่าไม่ไม่ค่อยรู้นะพี่เนาะแต่ว่าเนี่ยของของเต้นะครับไม่ใช่ครอบโชค
ครับ
ของเต้นะครับของ เซต เอ็กซ์ สิบ นะครับ ผมเพื่อนเดี๋ยวจะฟังเสียงท่อกันเนาะ สตาร์ทเลย นี่ครับ เสียงเครื่องเสียงท่อคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลยนะครับคันนี้ นี่ครับปังปังปังออกเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ท่อท่อข้างล่างวันนี้ก็สวยมากเลยครับเพื่อนๆว่าทรงนี้เขาจะออกท่อ
ใช่
สำหรับโดยรวมๆแล้วถ้าใครสนใจ จะแต่งแนวนี้นะครับก็ทักหาพี่ก็ได้
สายแปลง
ว่าแปลงยังไงราคาเท่าไหร่ก็ทักไปหาได้แต่ว่าราคาผมไม่บอกนะครับ <laughs> ราคาจะไม่ออกช่องเด็ดขาดครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ